จากข้อมูลณเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดเชียงใหม่มีประชากรจำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสองร้อยสามสิบสาม คน เป็นผู้อยู่ในกำลังแรงงานจำนวน หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คน โดยเป็นผู้มีงานทำ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง คน เป็นผู้ว่างงาน หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบหก คน และมีตำแหน่งงานว่าง เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตำแหน่ง เชียงใหม่มีแรงงานอิสระ หกแสนสี่หมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด คน มีแรงงานต่างด้าว แปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน เป็นชาวเมียนมามากที่สุดจำนวน สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบแปดจุดหนึ่งสี่ ของแรงงานต่างด้าวทั้งหมดในจังหวัดเชียงใหม่ มีสถานประกอบการที่จ้างแรงงานชาวกัมพูชา หกสิบเจ็ด แห่ง มีแรงงานชาวกัมพูชาทั้งสิ้น สองร้อยเก้า คน ประเภทกิจการที่จ้างแรงงานกัมพูชามากที่สุด สอง อันดับแรกคือ กิจการก่อสร้าง รองลงมาเป็นการเกษตรและปศุสัตว์ มีผู้ประกันตนจำนวน สี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พันสี่สิบแปด คน เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม จำนวน สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด คน มาตรา สามสิบเก้า จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสาม คน และมาตรา สี่สิบ จำนวน หนึ่งแสนเจ็ดพันสองร้อยสิบสี่ คน
เชียงใหม่มีประชากรที่ไปทำงานต่างประเทศจำนวน สามพันหนึ่งร้อยสิบสี่ คน โดยไปทำงานที่ไต้หวันมากที่สุดจำนวน หนึ่งพันเก้า คน รองลงมาเป็นเกาหลีใต้จำนวน ห้าร้อยแปดสิบ คน
มีสถานประกอบการ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบเก้า แห่ง ลูกจ้างทั้งสิ้น หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบ คน และมีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจำนวน หนึ่งหมื่นสามร้อย คน อัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดเชียงใหม่แบ่งเป็น สาม ระดับดังนี้ วันละ สามร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ในทุกอำเภอ ยกเว้นเขตอำเภอเมือง วันละ สามร้อยแปดสิบ บาท เฉพาะในเขตอำเภอเมือง วันละ สี่ร้อย บาท ในกิจการโรงแรม ประเภท สอง สาม และ สี่ และสถานบริการ ผลการปฏิบัติงาน การตรวจป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ออกตรวจ เก้า ครั้ง สถานประกอบการ สี่สิบ แห่ง แรงงาน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ คน โดยเป็นแรงงานไทย หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ คน เมียนมา สามร้อยสี่สิบห้า คน และพื้นที่สูง ห้าสิบห้า คน การติดตามสถานประกอบการค้างชำระเงินสมทบประกันสังคม ณ เดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินสมทบค้างชำระ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่งสี่ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ศูนย์ จุดสามหนึ่ง สามารถติดตามให้นายจ้างชำระเงินสมทบได้จำนวน สิบสี่จุดเก้าแปด ล้านบาท ผลการติดตามยึดอายัดได้จำนวน สามแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท ห้าสิบห้า สตางค์ การตรวจคุ้มครองแรงงานในสถานประกอบกิจการ สถานประกอบกิจการที่ผ่านการตรวจ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แห่ง จำนวนลูกจ้าง สามพันสามร้อยหกสิบเก้า คน พบปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมาย สิบเอ็ด แห่ง การตรวจการทำงานของคนต่างด้าว ตรวจคนต่างด้าวจำนวน หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คน โดยเป็นนายจ้าง หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ คน แรงงานต่างด้าว ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คน พบปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ห้าร้อยสี่สิบ คน ผลการปฏิบัติงานเร่งด่วน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับสำนักงานปกครองจังหวัดเชียงใหม่ และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดเชียงใหม่ ออกตรวจเยี่ยมสถานประกอบการที่จ้างแรงงานกัมพูชาจำนวน หกสิบเจ็ด แห่ง และพบปะแรงงานกัมพูชา สองร้อยเก้า คน เพื่อทำความเข้าใจในสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างสองประเทศ และเพื่อป้องกันเหตุกระทบกระทั่งในพื้นที่ ซึ่งมีแรงงานลาออกจากสถานประกอบการจำนวน แปด คน และเดินทางกลับประเทศต้นทาง เจ็ด คน โดยแรงงานส่วนใหญ่ยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับชาวไทยในสถานที่ทำงานและชุมชน